สวัสดีครับครับผมเซลล์ Natsu นะครับ ก็วันนี้นะครับมาอยู่กับอ่าน้อง
สัญโยค่ะ
อ่านะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเราเนี่ยเรียกว่ามาออกรถกับ เอ็ม จี Ayutthaya นะครับ วันนี้โชคดีมากๆที่ได้มาเยี่ยมถึงบ้านลูกค้าเลยเพราะเรามีบริการอะไรครับ
อืมใช่ บริการส่งถึงบ้านค่ะ
จัดส่งอ่านะครับจัดส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับ วันนี้อ่ะเดี๋ยวมาถามความประทับใจกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันแรกที่เราได้คุยกันเนาะเราคุยผ่านทางช่องทางออนไลน์เนาะ
อือฮึ ค่ะ
ถามว่าการคุยออนไลน์เนี่ยเราตัดสินใจยังไงถึงตัดสินใจที่จะจองแบบออนไลน์อะครับ
เอ่อดูเอ่อดูรีวิวเยอะมากค่ะ
อ่าดูรีวิวเยอะมากเนาะ
ใช่ทั้งคลิปทั้งรูปภาพดูเยอะมากค่ะศึกษาเยอะมากแล้วก็
อ่าฮะ แปลว่าเราหาข้อมูลของ เอ็ม จี เนี่ยมาเยอะพอสมควรเลย
เยอะมากค่ะเยอะมาก
เนาะ ชอบอะไรใน เอ็ม จี ครับ อ่า
ดีไซน์เลยค่ะง่าย
ดีไซน์แบบง่ายๆเลยใช่ไหมเรียกว่าสวยหรูเลยนะครับอ่ะพอเราตัดสินใจเลือกรถแล้วตัดสินใจจะออกรถแล้ววันที่เราตัดสินใจทำสัญญา
<laughs> ๆใช่ค่ะดีไซน์เลยใช่ค่ะ อือฮึ
ง่ายหรือยากเร็วหรือช้า
ง่าย เร็วมาก <laughs> เร็วมากค่ะวันเดียวอนุมัติ
นะครับอ่านะครับเรียกว่าการอนุมัติเป็นยังไงนะครับเร็วมากวันเดียวเลยเนาะ
หนึ่งวัน ใช่ค่ะหนึ่งวันอนุมัติ
นะครับแล้วการรอรถรอนานไหมถามจริงๆไม่นานเลยเนาะนานที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะรับรถเท่านั้นเองเพราะไม่ได้เลิกนะครับวันนี้เลิกดียามดีวันที่เท่าไหร่ครับ
ไม่นานนะคะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่ ใช่ค่ะ วันนี้วันที่เก้าค่ะ
อ่านะครับวันที่เก้าเดือนสิบสองนะครับ
ใช่ค่ะ
เวลาสิบเอ็ดโมงนะครับเป็นฤกษ์ดียามดีมากเลยนะครับผมอ่ะนะครับต่อมานะครับอยากจะสอบถามความอ่าการบริการของที่ปรึกษาการขายบ้างดีกว่าอย่างของผมเองเนี่ยนะครับบริการเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยพี่นัทบริการดีมากดีมากจริงๆค่ะรวดเร็วมาก
อ่ารวดเร็วทันใจ
โทรปุ๊บรับเลยทันที <laughs>
อ่านะครับเรียกว่าไม่มีทิ้งลูกค้าถูกไหมครับผม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่านะครับแล้วก็สุดท้ายแล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อรถนะเชื่อว่าหลายๆคนต้องฟังคลิปนี้
อือฮึ
นะอยากจะได้อ่าความรู้สึกของน้องซันโยว่า ถ้าเราแนะนำเพื่อนที่เขาไม่ได้ใช้เนี่ยให้ตัดสินใจมาซื้อแบรนด์ เอ็ม จี เนี่ยอยากแนะนำยังไงบ้างครับ
อืมถ้าโดยส่วนตัวนะคะก็ ก็ต้องอยู่ที่ความชอบก่อนดีไซน์ชอบไหมลองดูรีวิวเยอะๆก่อนว่าตอนขับเป็นยังไงข้อเสียอะไรยังไงแล้วก็สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่เราอะค่ะสุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ดีไซน์ด้วยทุกอย่างแล้วก็เลยเลือก เอ็ม จี เพราะว่ามันสวยมากๆจริงๆใช่ค่ะแล้วก็คุ้มค่ากับราคามากนะคะราคานี้ใช่
อ่า ราคานี่เรียกว่าบางคนเนี่ยมองนี่ราคาหลักล้านอัพเลยนะดูจากดีไซน์ดูจากอะไรดูจาก option
ใช่ ใช่แต่จริงๆแล้วมันคือหลักแสนอะ
อ่านะครับเรียกว่าจับต้องได้เลยเนาะ
หลักแสนอะแล้วใช่ค่ะมันหรูดูดีมาก
เรียกว่าใครๆก็ออกได้ง่ายนะครับอ่าโอเคนะครับก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะครับน้องซันโยแล้วก็ครอบครัวมากๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อืม ค่ะขอบคุณค่ะ
เนาะนะครับก็ยังไงเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยน่าจะอาจจะขออนุญาตเอาตรงนี้ขึ้นสู่โซเชียลนะครับเนาะ
ได้ค่ะยินดีมากค่ะ
นะครับเพื่อให้คนอื่นได้เข้ามาดูรีวิวเพราะว่าบางคนเนี่ยอยากออกรถเขายังไม่ตัดสินใจ
อืม
เนาะว่าจะเอาดีไม่เอาดีตัดสินใจยังไงดีนะครับเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าประมาณนี้ครับบ๊ายบาย